สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอ่อผมโอนะครับ ช่อง YouTube วินนักบุญนะครับ วันนี้ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ประมาณจะเที่ยงคืนแล้วค่ะประมาณจะเที่ยงคืนแล้ว
ตอนนี้ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ผมก็เลยแวะมาหาเพื่อนนะฮะที่รู้จักกันมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะฮะ
ค่ะ ยาวมาก คือเป็นเพื่อนที่แบบยาวมากเนาะ
อืม
แล้วก็
ครับผม
ความทรงจำที่นี่คือค่อนข้างเยอะมากนะคะตั้งแต่
อืม
โอ้โห เรายังเป็นเด็กเล็กวัยรุ่นกันอยู่เนาะ จนแบบเข้าสู่รุ่นผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ จนมาครึ่งครึ่งครึ่งชีวิตแล้วอะก็ก็ยังเป็นเพื่อนติดต่อกันอยู่ค่ะ แล้วก็คือวันนี้โอ๋เขามาเที่ยวที่สถานที่ที่นี้คือที่ชุมชนท่าวังนะคะเป็นที่ที่ของผมเองแล้วก็เนี่ยเราก็มานั่งทานข้าวไข่เจียวกัน
อ่า
คือจะบอกว่าเรียวมากมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงมาแบบหน้าสดนะคะ ทุกอย่างคือเรียวหมดสดสดหมดเลย
อืม
มานั่งกินแบบว่าข้าวไข่เจียวข้างริมริมทางเนี่ยค่ะหน้าหน้าอ่าแฟลตทหารกองทัพบกนะคะอาคารสงเคราะห์กองทัพบกตรงทางเข้าชุมชนท่าวังเนี่ยค่ะ เป็นสถานที่ที่เอ่อเขามีความทรงจำที่ดีเยอะมากพร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายๆท่านนะคะ ก็ อยากจะชวนเพื่อนเนี่ยมาดูมาชมกันนะคะ แล้วก็เนี่ยข้าวไข่เจียวคือน่าทานมากๆเลย เนี่ย พี่ต้อทำอร่อยมากขอบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ
อืม
เรามีความทรงจำที่ดีกับตรงนี้นะคะ
อืม
วันนี้ข้าวไข่เจียวเราไม่ทานเราทานมาม่าผัดค่ะ โอ้ทานอะไรบ้างวันนี้
อืม เหมือนกันครับที่อาจจะ
มาม่าผัด
ดูนี่
อร่อยมากค่ะเพื่อนๆอยากแนะนำนะคะ ให้มาลองชิมดูแล้วก็ไม่แพงด้วย
นี่เจ้าของนะนี่นะ
ที่นี่ข้าวไข่เจียวจานยี่สิบบาทค่ะ
นี่นะ อืมนี่นะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ก็คือ ก็อยากบอกว่าไอ้ด้านหลังนี่มันคือที่ไหนครับ
อ่ามหาลัยศิลปากรตรงนี้จะเป็นซอยพญาเพชรนะคะ
ก็คือ อยากบอกว่าเรื่องเล่าของชุมชนท่าวังเนี่ย อ่า มีเยอะนะ คือถ้าคนที่อยู่ในชุมชนท่าวังเนี่ย พี่ชายของผมเนี่ยนะเขา
ค่ะ
คือพี่ปุ้มนะ
ใช่ค่ะพี่ปุ้มพี่ปุ้มเสียท่านอ่าเสียไปก็ประมาณ
อ่า อ่า
สิบหกปีได้สิบหกปีได้นะคะ
อืม คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าพี่ปุ้มเนี่ยเขาก็เรียนพวกกนกอาชีวะ
ใช่พี่ปุ้มเรียนหลายโรงเรียนมากแล้วก็คือเป็นนักเรียน อาชีวะใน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 ช่วงอ่า รอยเปลี่ยนระหว่างอาชีวะต่างๆ ก็คือ ก็ค่อนข้างเกเรนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ก็พี่ปุ้มเขาก็เรียนจบ แล้วก็ ทำงานก็คือ ก็มีอาชีพคือขับสำล้อด้วย แล้วก็เป็นนักเรียนอ่าพาร์ทไทม์เกี่ยวกับพวกงานต่างๆ ในสมัยก่อนด้วยค่ะ
พี่ปุ้มนี่เขาเรียนกนกอาชีวะแล้วก็เทคโนโลยีประชาชื่นนะ
ค่ะ
อ่าขนาดพี่มดประชาชื่นเขายังรู้จักเลยนะอันนี้ก็คือ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเนี่ยนั่นก็คือความทรงจำ
ช่วงนั้นก็คือจะสมัยหนึ่งเนาะก็คือเป็นสมัยหนึ่งที่ว่า เราเราทุกคนก็ต้องผ่านในช่วงชีวิตวัยรุ่นมาก่อนนะคะ
อืม
ก็ต้องต้องต้องรู้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มือคือเหมือนกับชีวิตรุ่นสมัยหนึ่งที่ทุกคนต้องผ่านมาค่ะอ่ามาม่าทานเดี๋ยวจะมาทานมาม่ากันแล้วก็จะแนะนำสถานที่นะคะ
อืม
อย่างโอเขาก็เคยมาอยู่ที่ชุมชนท่าวังเนาะจะมีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยค่ะก็จะมาอยู่บ้านผมบ้านผมจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็จะคือเข้ามาอยู่กันเยอะมากด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันเนาะในกลุ่มก็จะมีแบบวัยรุ่นเนาะ
ใช่ ใช่มันต่างที่นะต่างที่เออ
อยู่กัน คือเยอะมากต่างทิศต่างทางถ้าทุกๆคนดูอยู่อาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่แหละเออเนี่ยทุกทุกวันทุกๆหกโมงเย็นจะต้องมารวมกันที่นี่นะคะแล้วก็บางคนก็เรียนที่อ่าวัดมหาธาตุสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อืม อืม ไอ้ศึกษาผู้ใหญ่วัดมหาธาตุทมทปีศาจดำ
ทมทเนาะ ก็จะมากันแบบโอ้เยอะมากค่ะก็จะมากันที่บ้านปุ่มกันเนี่ยแหละค่ะบ้านหลังเด็กนี่จะวัยรุ่นคือจะเยอะมากๆเลยนะคะก็จะมารวมตัวกันมาแชร์มาชิลแบบนั่งชิลๆกันบางทีก็นั่งดีดกีตาร์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ผมผมสั้นๆคือตอนนี้รูปไม่มีถ้ามีรูปจะให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ
อืม เดี๋ยวจะแปะไว้ดูทมทปีศาจดำนี่ก็คือสมัยก่อนเล่นกับโรงเรียนอินทรอาชีวศึกษานะที่เป็นโฟกิงในสมัยก่อนนะ
ค่ะ ก็คือใช่ก็คือเป็นเป็นเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตเนาะ
อืม อืมใช่
ก็มาเป็นความทรงจำที่ดีค่ะสุดท้ายก็ต้องมาเป็นเพื่อนกันนะคะก็คือตอนนั้นคืออาจจะทะเลาะกันหรือว่าอะไรกันแต่ก็ต้องมาเป็นคือสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันเป็นเป็นเป็นนักเรียนช่างกลที่ต้องเป็นเพื่อนกันในที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นเราจะอยากแนะนำว่าเราจะไม่มีการให้แบบว่าทำร้ายกันหรืออะไรกันก็คือทุกอย่างก็คือเป็นเพื่อนกันสุดท้ายก็ต้องเป็นเพื่อนกันตามรอยการเดินอ่าการเดินทางของลูกผู้ชายค่ะ
ใช่ ใช่ อืม อืมนะฮะแล้วก็คือความทรงจำผมก็เกิดที่นี่คือ
นะ ใช่ใช่
ผมมีฝาแฝด
ใช่ค่ะใช่
อยากอยากอยากให้พี่ผมเล่าถึงความ
เป็นน้องชาย
ฝาแฝดผมชื่อเอซีนรัตน์หน่อย
เป็นเป็นเป็นเพื่อนที่ที่รักที่สุดอีกคนนึงนะคะเอ๋เนี่ย เอ๋เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากมีอะไรก็จะเล่าให้เราฟังไปจีบผู้หญิงคนไหนมามีแฟนกี่คนคนก็จะมาเล่าให้เราฟังผมเป็นเพื่อนที่เขาสนิทค่อนข้างมากค่ะเขาไม่มีอะไรเขาจีบหญิงมาเขาจะเล่าให้เราฟังแล้วก็ถามเราว่าผมคนนี้เป็นไงคนนี้เป็นไงไงอย่างเงี้ย เนาะเออเอ๋เนี่ยเป็นเป็นเพื่อนผมที่อายุน้อยกว่าผมห่างกันประมาณสามสี่ปีแต่เป็นเพื่อนที่รักกันมากค่ะเราขอบอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่รักกันมากแล้วเอ๋เป็นคนที่คือหน้าตาดีมากในยุคนั้นนะคะคือ ก็ก็ ผิวพรรณก็คือแบบเป็นเป็นเป็น คือว่าหน้าตาโอเคอะผ่านได้เลยค่ะ
มีชื่อสองข้างมีรูปได้ลงนะ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้โอนให้ดูรูปเป็นเพื่อนรักเลยแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากในกลุ่มก็จะมีหลายๆคนมีโอมีปืนนะคะมีเอ แล้วก็มีน้องเพื่อนเพื่อนจากบางพลัดนะคะมี
อืม อ่านี่
มีนะมีรอมีใครนะ
มันมีพวกฮอนอะไรนะมันมีล้อเรื่องอืม
มีพรด้วยแล้วก็มีป๊อปด้วย คือเยอะมากคือจะบอกว่าช่วงยุคยุคหนึ่งของของวัยรุ่นเป็นยุคนั้นมากกว่าแล้วก็จะเป็นยุคที่สนุกมากวัยรุ่นเยอะมากค่ะแล้วก็จะเป็นวัยรุ่นที่แบบเป็นเรียลจริงๆวิธีจีบกันยังใช้เป็นวิธีการแบบว่าอ่าเขียนจดหมายหากันเขียนจดหมายบอกรักกันนะคะแล้วก็เป็นส่งข้อความในในอ่าในแพ็คลิงก์กันเนี่ยก็จะเป็นการสื่อสารกันอย่างนั้นในสมัยก่อนในความรักนะคะก็คือจะจดหมายเขียนแล้วก็ขยำแล้วก็เฟี้ยงไปบนหน้าต่างกันแล้วก็มีแบบว่าเออ
อืม อืม อ่า
ส่งข้อความผ่านแพ็คลิงก์กันสมัยก่อนก็คือยังไม่มีมือถือนะคะ
อืม
สมัยก่อนใครมีมือถือถือว่าคือรวยมากมีแพ็คลิงก์ก็ถือว่ารวยแล้วค่ะเพื่อนๆ
ใช่ แล้วอยากให้เพื่อนผมเล่าถึงตอนที่ เอ๋เสียและเอ๋มาหาทางหรือว่าเออมันเป็นยังไง
คือจะบอกว่าเอคือจะบอกว่าเอเนี่ย เขานอนกับปุ๋มมาทุกคืนเลยเป็นเพื่อนกันนะจะมีเอมีโอมีปุ๋มแล้วก็จะมีเอน้อยอยู่ที่อยู่ที่บางพลัดนะคะ
อืม ใช่ ใช่ บางพลัดเหมือนกันวัดวัดบางพลัด
แล้วก็จะมีมีเพื่อนอีกคนนึงชื่อตั้มเขาก็จะคือนอนอยู่ด้วยกันคืออยู่ในรวมในกลุ่มเดียวกันแหละเอเป็นคน
ไปตั้ง วัดบางพลัดเหมือนกันอืม ไอ้คนก็ชื่อปืนวัดพญาธรรมนะอืม
ใช่ค่ะปืนเขาจะมาไปไปนะคะเอเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างที่จะคือติดปุ๋มอะคือชอบไปไหนกับปุ๋มแล้วก็เขาจะที่ที่ไปกับปุ๋มเพราะว่าหนึ่งเขาชอบเล่าเรื่องแฟนเขาให้ฟังทีนี้เนี่ยวันที่ประสบเหตุเนี่ยเขาอะอ่าไม่ทราบไปไหนเขาไปเล่นสนุกนะคะกับเพื่อนๆ
อืม อ่าท่าเตียนท่าเตียน
ท่าเตียน
อ่าท่าเตียน
จากนั้นก็คือไปประสบอุบัติเหตุคือเขาไปนั่งเล่นที่ท่าน้ำแล้วพอไปนั่งเล่นกันคุยกันไปกันมาเหมือนอาจจะบอกว่ากินเบียร์แล้วเมาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็พลัดตกน้ำพลัดตกน้ำตรงนี้คือเราอยากจะบอกว่าเราไม่รู้จริงๆว่า เอหายไปตอนไหนเราก็ถามว่าเอ๊ะเขาไปไหน อ่าอีกในหนึ่งอีกนิติหนึ่งก็คือเอ๊ะไปกับไปกับผู้หญิงหรือเปล่า ไปนอนบ้านเพื่อนคนนี้หรือเปล่าเพราะเอเขาก็มีเพื่อนเยอะนะคะไปมาพอมาได้ข่าวว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยคือ คืออึ้ง
อืม
อึ้งเราก็งงแล้วเราก็ ไม่ใช่อ่ะไปดูไปดูไปดูสูตรอ่าไปดูไปชันสูตรศพดูนะคะที่อ่าโรงพยาบาลตำรวจไปกันหมดเลย ทุกคนเนี่ยก็คือเอเนี่ยเขาเป็นคนเขาเป็นตัวแทนของคนที่มีวัสดุอุปกรณ์หมดอย่างเอเขาใส่เสื้อปุ่มเนี่ยเสื้อเป็ดสีแดงปุ่มจำได้เลยกางเกงของน้องชายเขา
อืม
กางเกงสีน้ำเงินของโรงเรียนไทยประสาทนะคะเอเรียนไทยประสาททีนี้เนี่ยปรากฏว่าพอพอเขาชาลิงเช้าออกมาจากโรงพยาบาลตำรวจ
อ่าใช่
คือช็อกค่ะช็อกเพราะเราจำเสื้อเราได้เอใส่เสื้อของเราเนี่ยไปไปไปเสียชีวิตนะคะในวันที่อ่าสิบสิบเจ็ดย่างเข้าสิบแปด
กรกฎาอืม
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดผมจำได้ค่ะ
โอ้โห แม่นเลย
คือผมจำได้คือติดคือติดตาแล้วติดเลยว่าเนี่ยเพื่อนรักของผมคนนี้เนี่ยเขาไปเสียชีวิตณเวลานั้น
อืม
จนกระทั่งผ่านมาเนี่ย อ่ะเอาบอกตรงนะก็กลัวเพื่อนเหมือนกันแต่ก็คือคือไม่ผมเป็นคนที่สวดมนต์ตั้งแต่เด็กแล้ว ยิ่งสวดมนต์ก็ยิ่งไม่เจอเพื่อนเราก็เลยพิสูจน์เออไม่สวดดีกว่าสักสามสี่วันอะลองดูสรุปว่าเขาเขามาจริงๆนะคะแต่เขามารูปแบบของหนึ่งเสียงสองคือกลิ่นเออเป็นคนที่สะอาดมากกลิ่นตัวของเขาเนี่ยเขาจะใช้น้ำหอมของเออสมัยก่อนจะเป็นทอสโคโลนนะคะกลิ่นเนี้ยในบ้านไม่มีใครใช้นอกจากเอคนเดียวผมรับรองได้เลยเขามาในรูปลักษณ์ของกลิ่นแล้วก็สุดท้ายคือมาในฝันในวันที่เออเขาเสียไปประมาณสักสองถึงสามอาทิตย์เนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเขาว่า
อืม อืม
เขาอยู่ในที่ที่ดีแล้วเราก็คือร้องไห้นะคือยังอยู่ในช่วงเศร้าอยู่ก็ร้องไห้เราก็เราไปเล่าให้แม่เขาฟังก็ปรากฏว่าทุกๆคนก็คือก็คืองงแต่ตัวเราเนี่ยทำสังฆทานให้เอตลอดทั้งชุดบวชผ้าไตรทั้ง จีวงจีวรคือทำทุกอย่างเพื่อให้เพื่อนเราเนี่ยได้สู่สัมปรายภพที่ดีได้สู่ภพภูมิที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
อืมสาธุครับผม
ในเรื่องของแบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ผมบอกให้ทุกๆคนทราบก่อนนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยคือเชื่อก็ได้หรือจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่อยากจะบอกว่าในความสัมผัสในความเป็นเพื่อนเนี่ยมันมันมันมีช่องว่างระหว่างกันนิดเดียวแต่ว่าในความรู้สึกความเป็นเพื่อนอ่าเราสามารถสัมผัสได้นะคะ ก็ กี่ปีแล้วเนาะหลายแล้วเนาะ
โอ้โห หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆ
หลายปีแล้ว
ก็เอกก็ยังอยู่ในความทรงจำของปุ่มอยู่ตลอดเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตั้งแต่สมัยนั้นแหละค่ะที่บอกเลยสมัยเอ่อยุคดิจิตอลยังไม่เข้ามานะคะเป็นเป็นยุคไดอะล็อกเป็นยุคที่ว่าอ่าเราวิธีการจีบกันก็ยังยังเป็นวิธีการเขียนจดหมายแล้วปาขึ้นส่งเข้าบ้านกันอยู่เลยอะค่ะนะคะก็นานแล้วจนทุกวันนี้ก็คือยังยังยังคิดถึงเออยู่นะคะก็เนี่ยเขาก็จะประมาณโอแต่ว่าเอเขาจะแบบเขาจะมีเขี้ยวนะคะเป็นเพื่อนกลุ่มคนหนึ่งซึ่งแบบ
อืม อ่า
กินนอนอยู่ด้วยกันเลยในสมัยก่อนบ้านปุ่มบ้านปุ่มเล็กอย่างที่บอกเลยแต่เพื่อนเพื่อนวัยรุ่นคือเยอะมากแล้วปุ่มจะเป็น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  แอล จี บี ที คิว เป็นสาวสองคนเดียวในกลุ่มเพื่อนผู้ชายทั้งหมดเลยเนี่ยการันตีได้เลยว่าเพื่อนปุ่มเนี่ยรู้เลยว่าปุ่มจะเป็น
อืม
แอล จี บี ที คิว คนเดียวที่เป็นมีเพื่อนเป็นผู้ชายคือทั้งหมดและในกลุ่มมันก็เป็นช่างกลนี่ปุ่มเนี่ยค่ะคนเดียวค่ะบอกได้เลยค่ะ
อ่า อ่า นี่แหละก็คือ
<laughs>
เพื่อนผมก็คือมีความจำให้กับผมดีๆแล้วเราก็จะไม่
ค่ะค่ะ
ลืมกันวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของชุมชนตอกท่าวัง
ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เจอเลยครับพี่ บรรยากาศตอกท่าวังนะฮะ นี่ อันนี้นะครับ บ้านหลังนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ที่แต่ก่อนเที่ยวปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก บ้านพี่ปุ้มกับผมนะ แต่ก่อนตรงนี้เป็นร้านค้านะฮะ ตรงนี้ก็เป็นศาล แต่ศาลจะมืดหน่อยนะ เนี่ยบรรยากาศ นี่ก็มองออกไปนะครับ ชุมชนตอกท่าวังนะครับเรื่องเล่ามากมายนะครับ ปีสองพันห้าร้อย สามสิบแปดน้องชายผมเสียชีวิต ที่ในตอกนี้นะฮะคิดถึง เอสีนะเสมอครับ